คาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ก่อนกล่าวคำบูชาพระเจ้าตากสินให้ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคาถาบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ปู่ตากตากกุอิตัน ตากสิน ราชะโยตังอิ ปู่ตากตากกุอิตัน ตากสิน ราชะโยตังอิ ปู่ตากตากกุอิตัน ตากสิน ราชะโยตังอิ คาถาอาราธนาอัญเชิญดวงพระวิญญาณสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติ โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติ โอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพศัตรูวินาศสันติคำกล่าวอาราธนาขอพร โอมนะโมมหาตากสิโน มหาพุทโธ ราชสิโห นะโมพุทธายะมะอะอุ อิสวาสุ สุสวาอิ อิทธิฤทธิ อิทธิฤทธัง พุทธอรหัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม มหาเทวังประสิทธิเม หิเรหิเร คุรูคุรู หุลุหุลู สวาหายะ พระคาถาให้โชคลาภให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลิติ มหาลาโภ ลาโภ มหาโชค มหาลาภ คำกล่าวอธิษฐานขอพร ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลที่อยู่ กราบขออาราธนา พระบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรี จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า ปลดหนี้ ปลดสิน พ้นจากความทุกข์ทั้งหลาย การประกอบอาชีพประสบความสำเร็จ รุ่งเรือง ก้าวหน้าตลอดไป ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว ปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง เป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและศัตรูหมู่มารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยอำนาจและตบะเดชสมบัติ ธนสารสมบัติ และบริวารสมบัติ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวหายจากโรคภัยไข้เจ็บ สัพพเคราะห์ทั้งหลายในกายของข้าพเจ้าจงหายไปสิ้นทั้งหมด ประสบความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ สมบูรณ์พูนสุข ตามที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการเทอญ เสร็จแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้ตามต้องการ